ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คิว แอนด์ เอ ครับ สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาตอบคำถามจากคอมเมนต์ที่ถามกันเข้ามาว่า ทองแดงเส้นเล็กที่ปลอกจากสายชาร์จโทรศัพท์ขายได้หรือไม่นะครับผมคำตอบก็คือขายได้แน่นอนครับ สำหรับพวกทองแดงนะครับที่มาจากพวกสายชาร์จแบตโทรศัพท์ต่างๆนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นทองแดงเส้นฝอยแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็จะร้านของเก่าก็จะเรียกกันว่าทองแดงเบอร์สี่นะครับหรือทองแดงเส้นเล็กนะครับโดยปกติหน้าร้านเนี่ยก็จะเริ่มต้นซื้อที่ตั้งแต่กิโลกรัมละสองร้อยกว่าบาทขึ้นไปจนถึงสองร้อยกลางๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอ และขอฝากไว้นิดนึงว่าณปัจจุบันนะครับทองแดงฝอยนะครับแนะนำให้ปอกนะครับผมถ้าไม่ปอกให้ทำการบดย่อยแยกเปลือกนะครับเพราะตอนนี้ทองแดงขาวนะครับยังไม่สามารถขายได้ตามกฎหมายนะครับสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add Line ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี Line ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ Line แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add Line ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ